ผู้ชม ว่าแล้ว 1-0 เสียลูกหน่อยเอายังเนี่ยนิสัยเดิมๆของเขาแหละ เอาละ ตบมาปึกตบไป หยอดนะคะท่านผู้ชม ไม่รู้จุดเลยเราเล่นกันตั้งนาน หยอดแล้วโป๊ะหลังมา เท่ากับเท่าไหร่แล้ว 1-2 อ้าวสีเขียวตี หยอดนะคะท่านผู้ชมไม่รู้หลักอีกแล้วครับท่านผู้ชมไอ้คนพากย์ยังรู้เลย เอาละ อ้าวเยอะอ้าวหยอดแล้วครับท่านผู้ชมติดเน็ตโอ้ พระเจ้า เล่นดีไม่เหมือนหุ่นเลย ออกครับท่านผู้ชมอ้าวระหว่างเน็ตพอดีครับท่าน อ้าว ออกเลยครับท่านอ้าวสายตาเราสั้นขออภัย โด่งเข้าไว้ถ้าจะชนะเขาต้องโด่งเข้าไว้ เพราะว่าผู้หญิงแรงจะไม่ถึงหลังแล้วก็โด่งถูกต้องต้องอย่างนั้นแหละ โด่งปุ๊บแล้วก็ตีเบามาหยอดเพื่อหยอด เอาละ อ้าวติดครับท่านผู้ชม เซตแรกๆยังมือไม้แข็งอยู่ อ้าวถึงเซตสุดท้ายมือไม้ยังแข็งอยู่อ้าวหยอดโอ้ลูกเล่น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 ครับ อย่าคิดว่าเขาจะแรงมานะ อ้าวออกครับท่านผู้ชมแรงไปหน่อยแรงไปหน่อย แรงไปหน่อย อ้าวตบไปตบไป ตบไปอ้าวหยอดออกลงอีกครับท่านผู้ชม ลงครับ โอ้ พอตบถอยหลังแล้วนางก็สู้ไม่ไหวแล้ว ตบ หนักๆคุณเอ๋ต้องอยู่หลังสิครับออกอีกแรงดีเกิน คู่นี้เราจะวัดกันว่าใครจะชนะ เนี่ยแหละโดนอีกแล้วครับท่านผู้ชม ใหญ่หยอดไปติดเน็ต โอ้2 นาที 22แล้วนะ คู่นี้อีกกี่นาทีเอาลง โอ้ประมาทหน้าไปแล้ว ตีได้ดีแล้วก็หยอด หยอดอีกแล้วหยอดติดหยอดน้อยหยอดเบา ยิ่งกว่าหยอดขนมครก อ้าว ต่อไปตีเอาติดเปล่าติดเปล่าเอาหยอด หยอดได้ดีมากเอาหยอดหยอดโอ้เอาหยอดถอยหลังโอ้ ถอยหลังแกหมดแรงตลอด เอาละเอาละ เอาละเอาละ เกมนี้ถ้าจะไวหน่อยนะฮะ นี่แหละหยอดอ้าวมีสะบัดมีสะบัด แต่สะบัดผิดจุด ดูท่าทางว่าทันนี้ ฝนมันตก พื้นมันจะลื่นๆหน่อยๆเลยไม่ค่อยกล้าที่จะ สลุมสกรรม กลัวเลื่อนกลัวน็อก อ้าวอ้าวถอยหลังโดงคุณเอ๋คุณเอ๋ต้องมายืนอยู่ข้างหลังนะครับ อย่ายืนอยู่ประกบคู่กันถ้าก็ตีมาข้างหลังคนหนึ่งมันก็จะรับได้ คุณจิ๋มถ้าแรงไม่พอก็อยู่หน้าเขาไว้ อ้าวหยอด หยอดมาอ้าวแรงไป แรงไปแรงไป แรงไป เออ เออออกครับท่านผู้ชม เอาท่าสวย เออหยอด เออตบอ้าวคุณจิ๋มท่าแรงไม่พอยังอยากจะอยู่หลังอีกนะครับท่านผู้ชม เออเออ หยอดแล้วคุณเอ๋ <laughs> โอ้โอ้คุณเอ๋มัวแต่มองด้านหลังอยู่นะครับ เลยพลาดด้านหน้า เออ เออ เอาละ ข้างหลัง เออลงอีกครับท่านผู้ชม แลกหมัดแลกหมัดครับ เออเอออ้าว คิดว่าจะข้ามแต่ไม่ข้ามครับท่าน นะครับ เออเออเดาะเดาะเออมีเดาะเออตบหลังไปตบแรงไป นั่นแหละเดาะเดาะไม่ข้าม อ้าวคุณจิ๋มเสิร์ฟอันแน่มีหยอดเออออกสิครับท่านผู้ชม อยู่ข้างหน้าแต่ตีสุดแรงนี่ก็ต้องเป็นกันว่าออกแน่นอน เออ เออโอ้คิดจะย้อนสอน คิดจะเอียง แต่ก็ไม่ข้ามนะครับ เออ เอ้ยงามงามงามลูกนี้งามมาก งามมากครับ เออ เอาเออแรงเข้าไว้อยู่หลังต้องแรงเข้าไว้ โป๊ะเอาดอดไอ้โอ้โห กี้จะไซโค้งไซไม่พ้น <laughs> ไม่ต้องรับครับท่านผู้ชมออกนะครับ อ้าวอ้าวอย่าเถียงกันแต้มมาไหลมาไหลมาเออออกนะครับท่านผู้ชม เออไม่ออกด้วยเออเออ อันนั่นแหละ อันไหนมีหน้าไม้เออหน้าไม้อีกแล้วท่านผู้ชมเออกูว่าแล้วโอ้นิดเดียวเอง <laughs> ถ้าจะมันนะภาคเนี่ย เออ เอ้ย
ไม่หล่อไม่หล่อเลย
มา เนี่ยเขาอย่างนี้
เดี๋ยวจะอยู่กับผู้ชายเรื่องนี้สุด
อ่ะเธอไม่ไหวไม่เหรอ เอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเก่งครับท่านผู้ชม <laughs> มีท่าตีด้วย <laughs> แม้ท่าเหมือนเล่นยิมนาสติกเลย เอ๊ะเอ้ย โอ้เอ๋ไม่ต้องถอยหลังหรอก โอ้โห